สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาช่วยเคลียร์ นะครับปัญหาของนะครับความเข้าใจผิด หรือ ความเขาเรียกอะไรผิดพลาดนะครับหลายๆคนนะหลายๆคนนะครับตรงนี้ครับข้อเก้าเขียวแล้ว ข้อเก้าเขียวแล้วนะครับคือกระเป๋าพร้อมใช้งานแล้ว และไปเปิดนะครับกระเป๋าใหม่ นะครับไปเปิดกระเป๋าใหม่อาจจะด้วยความเข้าใจผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วแต่นะครับย้ำนะครับสมาชิกนะครับ พี ไอ สมาชิกสมาชิกของพายที่ข้อเก้าเขียวแล้วห้ามเปิดกระเป๋าใหม่นะครับ ถ้าคุณไปเปิดกระเป๋าใหม่นะครับแล้วคุณเคลียร์ไม่ดีอะไรไม่ดีคุณจะยุ่งเหยิงกระเป๋าของคุณเองนะครับตรงนี้ย้ำเลยครับห้ามเปิดกระเป๋าใหม่ แต่นะครับถ้ามันมีความจำเป็นต้องเปิดนะครับเช่น นะครับยี่สิบสี่วลีมันหายหาแล้วทำทุกวิถีทางแล้วหายี่สิบสี่วลีไม่เจอเราก็เข้าไปในกระเป๋าของเราไม่ได้ เข้าไปดูทรัพย์สินไม่ได้อันนี้คือมีความจำเป็นต้องเปิด นะครับมีความจำเป็นต้องเปิดก็เปิดครับ หรือยี่สิบสี่วลีเรารั่วไหล นะครับโดนนะครับใครเห็นยี่สิบสี่วลีเอาของเราไปแล้วเขาเข้าไปขโมยเหรียญเรา เรามีเหรียญเท่าไหร่มีเหรียญ พี ไอ เท่าไหร่เขาก็เอาไปหมดครับ ถ้าเราไม่เปิดทรัพย์สินเราก็จะโดนขโมยและมันตามหากันไม่ได้เพราะมันเป็นเว็บสาม ตรงนี้นะครับจำเป็นต้องเปิดครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ายี่สิบสี่วลีคุณต้องเก็บให้ดี อย่าหายและอย่ารั่วไหลและอย่าลืมส่งต่อเป็นมรดกกับที่เรามอบหมายให้เออจะมอบตั้งใจจะมอบให้เขาถ้าเราไม่ส่งต่อเขาก็จะไม่รู้ ประมาณนี้นะครับและบางคนทำไมถึงไม่เปิดนะครับก็อยากข้ออย่างข้อเก้าเขียวแล้วไปเปิดเพราะสาเหตุข้อสามเป็นสีส้มบ้าง ปัญหาข้อนู้นข้อนี้บ้างข้อหกบ้างข้อเจ็ดบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นสีเทาบ้างเป็นสีขาวบ้าง ครับหาวิธีแก้ครับ มีวิธีแก้ครับอย่าไปเปิดยี่สิบสี่วลีใหม่เพื่อแก้นะ ถึงแม้คุณจะแก้ตรงนั้นหายแต่กระเป๋าคุณยุ่งเหยิงครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะถ้าข้อเก้าเขียวแล้ว อย่าเปิด กระเป๋าใหม่อย่าไปเปิดยี่สิบสี่วลีใหม่นะครับให้แก้จุดนะครับที่เกิดขึ้น นะครับให้แก้เป็นจุดๆไปเป็นจุดๆแล้วมันจะหายไปเองครับหาวิธีการนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าเพราะตอนนี้มีหลายคนที่ไปเปิดผมก็เลยเป็นห่วงก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ ทำความเข้าใจให้ ส่วนกรณีคนที่นะครับต้องเปิดยี่สิบสี่วลีใหม่นะครับเนื่องจากยี่สิบสี่วลีหายยี่สิบสี่วลีรั่ว นะครับคุณต้องจดบันทึกเหรียญให้ดีนะครับ คุณต้องจดบันทึกเหรียญให้ดีนะครับเหรียญมันจะมีอยู่สามสีครับเดี๋ยวผมพาไปดูจะได้ไม่งงครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีฝ่าเหรียญจะมีอยู่สามสี นี่ไปที่แอปนะแอปขุดนะนี่เข้ามาที่แอปขุดนะ เข้ามาที่แอปขุดแล้วเราก็กดตรงนี้เลยครับ จำนวนยอดตรงนี้ข้างบนนะครับแล้วก็กดไปแล้วก็นี่ครับมันจะมีอยู่สามสีครับ ข้อเก้าเขียวแล้ว สีม่วงเนี่ยยังไงก็เข้าไปอยู่ที่ยี่สิบสี่วลีเก่า นะครับยี่สิบสี่วลีที่นะครับเลขกระเป๋าตรงกับข้อเก้านะครับอันนี้สีม่วงเข้าไปอยู่แน่นอนครับ ไปอยู่แน่นอนครับเพราะมันโอนไปแล้ว นะครับโอนไปแล้วนะครับก็ทำการโอนให้คุณแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะล็อกเท่าไหร่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนสีชมพูกับสีเหลือง ตัวนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยยังไม่อนุมัติสีชมพูเนี่ยอนุมัติแล้วแต่รอรอบโอน รอรอบโอนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะโอนเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เก็บข้อมูลตรงนี้ และคุณไปเปิดยี่สิบสี่วลีใหม่คุณจะไม่รู้นะว่านะครับชุดไหนเป็นของยี่สิบสี่วลีเก่าชุดไหนเป็นของยี่สิบสี่วลีใหม่คุณต้องเก็บข้อมูลตรงนี้และมันจะมีปัญหาในการส่งต่อมรดกด้วยเพราะเราเองเราอาจจะคอถ้าเขาเราเองเราอาจจะพอเข้าใจ แต่คนที่เราส่งต่อถ้าเราไม่อธิบายให้เขาแล้วยิ่งเขาไม่เรียนรู้ด้วยเขาจะยิ่งงงมากเลยเพราะฉะนั้นย้ำนะครับข้อเก้าเขียวแล้วอย่าพลาดไปเปิดยี่สิบสี่วลีใหม่เด็ดขาดนะครับและสิ่งสำคัญอย่าทำยี่สิบสี่วลีหาย อย่าทำยี่สิบสี่วลีรั่วไหลจนต้องไปเปิด ยี่สิบสี่วลีใหม่นะครับมันจะทำให้กระเป๋าเรายุ่งเหยิงและเราบันทึกไม่ดีมันจะวุ่นวายครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันครับทำความเข้าใจกันดูนะครับสวัสดีครับ